โอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดเลยนะครับผมจำนวน 69.92 สตางค์นะครับรับมาวันที่ 20 พฤษภาคมนะครับเข้า Truemoney Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับจากการทำเงินฟรีบนมือถือนะครับเพียงแค่เราดูคลิปวิดีโอนะครับผมเป็นแอปมาใหม่ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรีแอปใหม่นะครับที่เป็นการดูคลิปวิดีโอที่ได้ลงรีวิวการถอนเงินไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับโอเคนะครับในส่วนของแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมจากการดูคลิปวิดีโอบนมือถือเนี่ยผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับที่ Google Play Store นะครับพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับแอปนี้เนี่ยเป็นแอปใหม่ที่ได้ลงรีวิวนะครับวิธีการสมัครวิธีการใช้งานไปก่อนหน้านี้ 1 คลิป แล้วก็วิธีการถอนเงินนะครับว่าต้องถอนแบบไหนอย่างไรในคลิปก่อนหน้านี้ล่าสุดเลยที่ได้ลงไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับการสมัครหรือว่าการดาวน์โหลดเนี่ยพิมพ์ชื่อการดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับใน Google Play Store เนาะบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับพิมพ์ชื่อได้เลยถ้าเราค้นหาไม่เจอก็สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับแอปนี้นะวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เป็นวิธีการสมัครวิธีการถอนเงินและก็คลิปนี้จะเป็นการอัปเดตการถอนเงินนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวแอปกันเลยโอเคนะครับเมื่อเราสมัครแล้วก็เข้ามาในตัวแอปนะครับผมก็ให้เราดูที่เมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมด 5 เมนูเนาะให้เรากดมาที่เมนูที่2นะครับคำว่าได้รับนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับให้เราทำการเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินล่าสุดนะครับที่ผมได้ทำการถอนเงินไปนะครับอยู่ที่ 80 บาทนะครับในส่วนของการถอนเนี่ยผมถอนไปวันที่ 19 นะครับผมถอนไปวันที่ 19 นะครับผมวันที่ 20 นะครับเงินก็เข้าที่บัญชี Truemoney Wallet เลยนะครับถอนไป 80 บาทนะครับผมแต่ว่ายอดเงินเนี่ยถูกหักค่าธรรมเนียมนะครับได้รับมาที่69 บาทนะครับผม69 บาทนะครับโดยประมาณเนาะก็ถือว่าจ่ายเงินจริงนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับตรงนี้เนี่ยมันแจ้งสถานะเรียบร้อยแล้วนะครับผม Payment Success นะครับผมก็คือจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าแอปนี้เนี่ยได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมตามหลักฐานที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับครั้งแรกนะครับในการถอนเงินของแอปนี้นะครับผมได้รับเงินเข้ามาจริงนะครับหลักฐานการรับเงินก็ตั้งแต่ต้นคลิปเลยที่ผมเปิดให้ดูเนาะจำนวน 69 บาทนะครับผม69 บาทที่ได้รับมานะครับผมแอปนี้จ่ายจริงแน่นอนนะครับวิธีการทำเงินจากแอปนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการดูคลิปวิดีโอและก็การทำภารกิจดาวน์โหลดแอปต่างๆนะครับเดี๋ยวผมย้อนกลับมาให้ดูเนาะกลับมาดูที่เมนูบ้านนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะมีคลิปวิดีโอนะครับเราสามารถเข้ามาดูได้นะครับเป็นคลิปวิดีโอทั่วไปแล้วเราก็จะได้รับคะแนนสังเกตที่เหรียญทองด้านบนขวามือนะครับถ้าเราดูคลิปวิดีโอเต็มหลอดแล้วเนี่ยมันก็จะบวกคะแนนขึ้นให้กับเรานะครับผมตรงนี้เราสามารถเข้ามาดูคลิปวิดีโอได้เลยนะครับในการดูเนี่ยเราก็ไถฟีดนะครับหน้าจอตรงนี้ดูคลิปไปเรื่อยๆได้เลยนะครับเหมือนกับการเล่น TikTok นะครับคล้ายๆกันเลยนะครับผมก็ให้เราเข้ามาดูนะครับในส่วนของคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่มีเจ้าของช่องนะครับเขาได้ลงไว้นะครับเหมือนกับการสร้าง Account ใน TikTok เนาะแล้วก็ทำเป็นคลิปวิดีโอมาลงนะครับเราสามารถดูดคลิปจาก TikTok มาลงก็ได้นะหรือว่าจะทำเองก็ได้เหมือนกันนะครับการอัปโหลดนะครับให้เรากดตรงรูปบวกตรงนี้นะครับเป็นการอัปโหลดคลิปวิดีโอลงใน Account ของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ลงคลิปไปเรื่อยๆได้เลยนะครับในส่วนของเมนูที่2เนี่ยผมกดแล้วมันเด้งนะครับผมกดแล้วมันก็จะเด้งกลับมาที่หน้าหลักนะครับมันจะเด้งให้เราเริ่มเข้าแอปใหม่นะครับไม่รู้ว่ามันเกิดจากปัญหาอะไรมือถือช้าหรือว่าเป็นการอัปเดตเวอร์ชันเพื่อนๆเป็นกันหรือเปล่าถ้าเป็นก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับเมื่อก่อนนะครับมันไม่เป็นเนาะก่อนหน้านี้มันไม่เป็นนะครับผมเข้าเล่นได้ปกตินะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตการถอนเงินให้ดูเนี่ยผมเข้ามาสักพักละพอกดเมนูที่2ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งกลับมาที่หน้านี้นะครับผมให้เราเข้าใหม่อีกรอบหนึ่งซึ่งเมนูที่2เนี่ยมันก็จะมีภารกิจนะครับให้เราทำนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมดูจากคลิปแรกได้นะครับที่ผมได้ลงรีวิวไปเนาะสำหรับเมนูที่4ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับซึ่งการเชิญเพื่อนเนี่ยสามารถทำได้ทุกคนนะครับตรงนี้ไม่ได้บังคับถ้าคุณอยากมีรายได้มากขึ้นอยากมีเงินเพิ่มเติมอยากถอนเงินเร็วขึ้นนะครับ80 บาทหรือว่า800 บาทต่อวันเนี่ยคุณต้องแนะนำเพื่อนด้วยซึ่งการแนะนำเพื่อนนะครับไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะไม่แนะนำก็ถอนได้นะครับแต่ถ้าหากว่าอยากมีเงินเยอะขึ้นก็ต้องแนะนำเพื่อนเนาะการแนะนำเพื่อนนะครับกดตรงนี้ได้เลยนะครับในการแนะนำเพื่อนนะครับแนะนำได้ทุกช่องทางเลยเราสามารถเอาไปโพสต์ไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok เราสามารถเอาไปโพสต์ไปแชร์ได้เทคนิคของการแนะนำเพื่อนของแต่ละบุคคลเนี่ยมีเทคนิคไม่เหมือนกันในส่วนของผมการแนะนำเพื่อนของผมเนี่ยคือผมจะใช้ช่องทางก็คือ YouTube Facebook Fanpage แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Twitter ในการโพสต์นะครับ YouTube เนี่ยเราสามารถโพสต์คลิปวิดีโอสั้นก็ได้นะไม่ว่าจะเป็น Shorts ของ YouTube หรือว่าลงเป็นคลิปสั้นไปเลยนะครับ1นาที2นาทีลงได้หมดเลยการทำคลิปวิดีโอนะครับใน YouTube มีวิธีการทำสอนเยอะมากนะครับการสร้างคลิปวิดีโอผ่านมือถือถ่ายเองอัดเองมีเยอะมากนะครับก็ลองเรียนรู้เพิ่มเติมในการทำคลิปวิดีโอนะครับหรือว่าจะเป็นการทำรูปภาพนะครับแคปรูปภาพนะครับจับภาพหน้าจอแล้วก็นำไปโพสต์ในแฟนเพจหรือว่า Facebook ส่วนตัวของเราก็ได้ กลุ่มงานออนไลน์ต่างๆใน Facebook มีเยอะมากนะ เราก็ลองไปโพสต์ดูในส่วนของลิงก์นะครับ เราสามารถส่งให้เพื่อนในเฟซเลยก็ได้ หรือว่าจะแชร์ออกไปเลยก็ได้นะครับ นี่คือการแนะนำประวัติโดยย่อนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าข้อมูลโปรไฟล์ของเรานะครับ ตรงนี้เลยนะ ถ้าเราจะถอนเงินนะครับ ก็ให้เรากดคำว่าถอนเงินตรงนี้ได้นะครับ กดเข้าไปนะ การถอนเงินเนี่ยมีช่องทาง Truemoney Wallet และก็ PayPal PayPal น่าจะยังถอนไม่ได้นะ Wallet นะครับสามารถถอนได้เลยนะครับ เมื่อเรามีคะแนนครบตามจำนวนนะครับ 80 160 400 แล้วก็ 800 นี่เพิ่งอัปเดตนะครับ 800 เนี่ยเมื่อเราถอน 80 บาทไปปุ๊บมันก็ขึ้นมานะครับผมนี่ผมถอนไปแล้วมันก็ขึ้นมานะ การจ่ายเงินที่เร็วที่สุดของ Truemoney Wallet นะครับ 24 ชั่วโมงเร็วสุดนะครับ หรือว่าไม่เกิน 1-7 วันนะครับ เงินเข้าที่ Truemoney Wallet เลยนะครับ ตามคำอธิบายตรงนี้นะครับ อัตราการเก็บคำสั่งซื้อนะครับจะ 20% นะครับผมก็คือการหักค่าธรรมเนียมนะ 20% ตามที่เขาแจ้งไว้ตรงนี้นะครับ ผมก็ได้รับมาที่ประมาณ 69 บาทนะครับ แอปนี้จ่ายจริงนะทุกคนอัปเดตแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะลองทำดูก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะ ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ